สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวน้อยหน่าอีกแล้วนะคะ สวัสดียามเย็นนะ ทานข้าวอิ่มๆแล้วก็มาทานของหวานกันนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยเนาะ <laughs> อันนี้ต้นมันอายุได้ ปีกว่าๆเองนะ ปีกว่าๆเองนะคะ นี่ลูกเป็นประมาณอย่างนี้ คือลักษณะผลนะถ้าสมบูรณ์น่ะ ตาเขาจะใหญ่มากนะคะ ใหญ่ พอๆกับใหญ่กว่าเหรียญ10อีกอะพันเนี้ย ตาแบบตาใหญ่เนื้อฟูนะคะ อันนี้จากผลเล็กเดี๋ยวชั่งกิโลให้ดูก่อนนะคะ ชั่งกิโลให้ดูก่อน บึ๊บโอ้5 ขีดอยู่เด้ เดี๋ยวขอถลกแขนเสื้อขึ้นหน่อย <laughs> เกะกะนะคะ5 ขีดอยู่นะคะ นี่นะ อึ๊บ มันสุกคาต้นนะคะ ดีนะพี่ใหญ่ของเราไปเห็นก่อนนะคะ เกือบจะไม่ได้กินแล้วนะคะ อันนี้ไม่สุกแต่เอามาโชว์ได้นะคะ <laughs> ตัวนี้น้อยหนาเงาะนะ เนื้อเหนียวนุ่มหวานหอมมีกลิ่นเงาะอ่อนๆนะคะ กินอร่อยมาก มันอร่อยมากเลย แต่ต้องมีดปอกเอาเนื้อมันเหนียว มา นางเอกของเราคืออันนี้นะคะ นางเอกของเราคืออันนี้ บีบเลยเนาะ บีบเลยเนาะโอ้สุกคาต้นน่ะ ก็แบบมันก็จะฉ่ำๆหน่อย รสชาติ ปาด มีมดด้วย มีมดด้วยนะคะ แสดงว่ามันหวานเวอร์เลย หวานมาก นี่นะคะ เนื้อข้างในอย่างนี้ มันมีลูกใหญ่ มันมีลูกใหญ่ที่แช่ตู้เย็นแบบแช่ฟิตเอาไว้อะ อ้ายแสบคอ หวานแสบคอ หวานมาก แม้ถ้ามันเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานมีเวลารีวิว เมื่อวานส่งต้นไม้ไป50รายการได้มั้ง แทบเป็นลมเลยค่ะ พยายามทำให้เสร็จลูกค้าทุกคนนะคะ พยายามแบบส่งให้เสร็จ หวาน หวานเจี๊ยบนะคะ ยังไม่ได้บอกชื่อนะ สุกเสมอกันดีนะคะ ทั่วทั้งผล ไม่มีปัญหาเรื่องผลเป็นไตเป็นด้านๆนะคะ หรือสุกคั่วร่วงก่อนเวลาอันควรนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องผลแตกนะ ตัวนี้ หวานเวอร์ หวานหลาย ไอตอนที่มันลูกใหญ่เป็นกิโล2กิโลน่ะ ไม่มีเวลารีวิวหรอกค่ะ ช่วงนั้นน่ะขายเซียนท้อนะคะ ขายเซียนท้อ ขายอาบิวนะคะ นี่เห็นปะ พูมันใหญ่มากเลยนะ ดู พูมันใหญ่มากๆเลยค่ะ ถ้ามันไม่สุกคาต้นเนี่ย เนื้อมันจะซุยมากกว่านี้นะ เนื้อมันจะฟูมากกว่านี้ พอหรือยังหวานเกิน สุกเสมอกันดี ไม่มีปัญหาเรื่องผลแตกเมล็ดน้อยนะคะ ตรงนี้ไม่มีเมล็ดเลยนะ มีเมล็ดนิดเดียว แต่ดูพูมันดิ พูมันใหญ่ พันธุ์นี้ตาใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ผลใหญ่เต็มที่เลยนะ ถ้าออกช่วงหนาวหรือว่าผลเขาโดนแดดเยอะๆ สีจะออกชมพูส้มๆ สวยมากเลยค่ะ พันธุ์นี้ อร่อย <laughs> เห็นไหม ดูดิ ตาใหญ่ ตาใหญ่หมายถึงเนื้อฟูนะคะ เนื้อฟู สนใจต้นพันธุ์ก็ถามเปิ้ลได้ค่ะ ยังไม่ได้บอกชื่อเลย นี่นะคะ ดูสิ ดูพูมันเนี่ย พูใหญ่มากเลย น้อยหน่าไถตงนะคะ น้อยหน่าไถตง อร่อยเวอร์ <laughs> สายหวานไม่ควรพลาด หวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานมากๆ หวานเวอร์ๆนะคะ กินไปให้มันหมดไปเลย ว่าไม่มีเม็ดก็มีเม็ดหนึ่ง มองไม่เห็นนะคะ พอยัง <laughs> หวานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กชิมด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้มีผลสวยๆนะ เปิ้ลจะเอามาโชว์อีกนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้อีก อันนี้ต้นมันยังเล็กมากๆเลย ที่ดูแล้วมันติดลูกนะคะ ก็มี สายไต้หวันตอนนี้นะคะ 3 สายพันธุ์ก็คือ ต้าหวัง ต้ามู่เก่า ต้ามู่ใหม่ แล้วก็ไถตงนะคะ 3-4 สายพันธุ์เนี้ยคือสุกเสมอกันนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องไต ไม่มีปัญหาเรื่องผลแตก ไอ้ไตเนี่ยก็คือสุกไม่เสมอกันนี่แหละค่ะ เป็นด้านๆกระด้อกระแด่ สุกบ้างไม่สุกบ้างแข็งๆนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นนะคะ ถึงรดน้ำน้อยก็ไม่เป็นนะคะ ด้วยสายพันธุ์ที่พัฒนามาอย่างดีแล้วนะคะ ตัวนี้พี่ลือนำเข้ามาจากไต้หวันนะคะ ชื่อน้อยหน่าไถตง ไถตง ไถตงนะคะ ได้มาจากไถตงนะคะ ในไต้หวันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ฝากน้อยหน่าไถตงไว้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ต้นไม้ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ ทักเฟซมาก็ได้ ตอนนี้ไลน์เพื่อนเต็มนะคะกำลังจะเปิดไลน์ใหม่อีกไลน์หนึ่งไลน์แอดมันใช้ยากนะคะ เปิ้ลจะเปิดไลน์ใหม่ เป็นเบอร์โทรใหม่นะคะ ก็คือ 0963788999 นะคะ เป็นเบอร์ใหม่ของเปิ้ลหรือว่าคนไหนที่เล่นเฟซนะคะ ก็ทักเฟซมาได้ที่เฟซพรหมพร พรเพชรน้ำเงิน เป็นชื่อเฟซเปิ้ลเลยส่วนตัวเลยนะคะ ก็ดูผู้ติดตามนิดนึงนะคะ ผู้ติดตาม 18,000 นะคะ แล้วก็เพื่อนในเฟซอ่ะ 5,000 คนนะ ถ้าผู้ติดตามน้อยกว่านั้นก็คือไม่ใช่เปิ้ลนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอให้นะคะ ถ้าเกิดชอบถูกใจคลิปไหนก็แชร์กันไปได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ฝากน้อยหน่าไถตงเอาไว้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ